สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่ามาพร้อมรถกระบะ mazda BT50 นะคะ รถกระบะตัวสูงเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นรุ่น smart cab นะคะ ซึ่ง cab สามารถเปิดได้ทำให้เราใช้สอยพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้กว้างยิ่งขึ้น และสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขึ้นลงก็สะดวกใส่ของก็สามารถยกลงยกขึ้นได้อย่างง่ายดายค่ะทุกท่าน ตอบโจทย์สำหรับทุกการใช้งานเลยทีเดียวค่ะ รถกระบะราคาตัดสด 99,000 บาทนะคะ mazda BT50 ตัวสูงเกียร์ธรรมดา คันนี้แจ้งจดทะเบียนในปี 2011 ค่ะ สีดำ เครื่อง 2,500 ซีซี ดีเซลคอมมอนเรลเทอร์โบ เลขไมล์ 220,000 โลค่ะ แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้า สีสันดูสวย ภายในดูกว้าง ตามนี้เลยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ไม่มีเสียงดังนะคะ ภาษีพรบปี 67 ต้องไปต่อหน่อย แต่ขาดไม่เกินทุกท่านต่อได้ปกติเลยนะคะ เบาะคนขับมีสภาพตามรูปค่ะ ไม่ค่อยสวยมีตำหนินะคะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ ย่อมมีตำหนิย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้าง ตามราคาค่ะทุกท่าน 99,000 บาท ดูรถได้ที่สะพานนวลฉวี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดไม่มีราคาตัดถูกกว่านี้แล้วนะคะ 99,000 บาทค่ะ ราคานี้เลยนะคะ สนใจโทรคุยติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ จะได้ทดลองขับค่ะ จะได้ตรวจสอบเลขเครื่อง เลขตัวถัง เอกสารต่างๆด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจ และจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ซื้อผู้ขายค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ส่วนเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ